ชาไทยไหมครับชาไทยได้เลยนะ ชาไทยได้เลยได้เร็วด้วยจริงทุกคน เร็ว
ได้ของใครครับ ขอบคุณนะครับ สั่งออเดอร์ทางนี้เลยนะครับชาติครับ
ชาเขียวหนึ่งชาไทยหนึ่ง
ครับผมสักครู่นะ
หวานน้อยนะครับ
ขออนุญาตไลฟ์นะ
ไทยหนึ่งเขียวหนึ่งครับ
พี่ครับชาเขียวหวานน้อยนะ
ขอใครตัวเองหวานน้อยหรือเปล่า
ไม่ได้สั่งไม่ได้ request อะไรเลย
หวานน้อยนะครับ
เอานี่หวานน้อยนี่หวานน้อย
หวานน้อยสองแก้ว
สแกนได้ไหมคะ
158 บาทครับ2แก้วครับ
ไลฟ์เรียกลูกค้า
ชาตีไทยไหมครับ
รับเลยครับ
ชาไทย5แก้วได้นะครับ
เขียวหนึ่งนะครับ
ชาไทย
ชาเขียวหวานน้อยหนึ่งครับ ตัวเองทางนี้หรือเปล่า
ชาเขียวหวาน
หวานน้อยตัวเอง
ชาไทยไหมครับชาไทยได้เลยนะ ใครรับชาไทยมารับได้เลยครับผม ชาไทยไหมครับ
ชาเขียวหวานน้อย
หลอดหลอด ตัวเองหวานน้อยใช่ไหม หวานน้อยอีกหนึ่งครับหวานน้อย
ค่ะ
ทาโก้ไหมอร่อย
เรียบร้อยให้เขาดูยัง
มาแล้วก็ไปดูคอนเสิร์ตไม่หวานน้อยใช่ไหม
คือสุดท้ายแล้วอ่ะ อันนี้มายังไง มอไซค์มาค่ะแก๊ปมา อย่างน้อยคิดว่าอยู่
สั่งได้เลยนะครับ
ได้เลยครับผม มาสู้สู้มาสู้สู้มาสู้สู้เร็ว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  เร็วเร็ว
นานมากเราไม่ได้ไลฟ์
ชาไทยไหมครับชาไทยได้เลยนะ กี่แก้วครับ แก้วได้เลยครับ
สั่งผมได้เลยครับรับไปเลยครับ ที่คุณหมดครับแต่79 บาท
ชาไทยไหมครับชาไทยได้เลยครับ
เท่าไหร่คะ
79ครับ
เอาชาไทยแก้ว
ได้เลยครับผม รอแป๊บนะ
ชาไทยเพิ่มหวานแก้วหนึ่ง
เพิ่มหวานไม่ได้เพิ่มหวานไม่ได้
รอแป๊บนะ
ครับ เจมส์ตังออน รับไปเลยครับ ได้ ออเดอร์สั่งทางนี้เลยนะครับชาติสั่งทางนี้เลยนะครับ เดี๋ยวชาไทยเสิร์ฟพี่คนนี้นะครับ
ครับผม
ชาติสั่งทางนี้เลยนะครับ
คนน่าจะเดิน
ชาติไหมครับ
โอเคเลยค่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เพื่อนเสื้อใครขอโทษด้วยนะฮะ
อยากกลับบ้านแล้วค่ะตัวเอง
น่าจะคำว่า4และ5แล้ว
มีคนมาช่วยกดถูกใจแล้วขอบคุณค่ะ
ก็ใส่ชาไทยหน่อย
เติมสีกัน เติมสีเติมสี เติมสีเติมสี
สั่งไปเลยนะครับ ชาติหนึ่ง
อันนี้เรา น้องจะฆาตกรรมมาปะ
เฮ้ย แก้วนี้ให้พี่ผมเสิร์ฟนะ ขอบคุณนะครับ
เราไม่ได้อะไร
สั่งออเดอร์ทางนี้เลยนะครับชาติครับ ข้าวสองครับ ข้าวสองอยู่ไหนครับ
ใช่ไม่ขึ้นสี
ชาติสั่งกับผมได้เลยนะครับ รับไปเลยครับ ให้หนึ่งเดียวหนึ่ง อะไรนะครับ ชาติสั่งทางนี้เลยนะครับชาติครับ ชาติสั่งทางนี้เลยนะครับ
79ครับ79
สองแก้ว158 บาทครับ
ยิ้มให้กล้องนี้หน่อย
นี่ครับ
เราไปแล้ว
โอ้โหขอบคุณค่ะ ช่วยกดไลค์เยอะเลย ขอบคุณนะคะ
แป๊บนะ
เติมสีกันครับเติมสี
ไหนก่อนนะ
ไม่มีคนช่วยกดถูกใจด้วย ขอบคุณค่ะ ส่งตีไปเติมไฟ
9 วันนะ
ทางนี้ด้วย
ไทย
ไทยยาวๆเลย เขียวหนึ่ง
คนทางนี้ก็จะเขินเรานะ
53ครับ ขอบคุณนะครับ54ครับ54ครับ เตง54หรือเปล่า54ครับ
จะเห็นกันยัง เห็นกันยังจำได้ปะ จำญี่ปุ่นไม่ได้เหรอ
เราจำได้
ชาลีฟอยู่ข้างหลังเหรอ
อะไรนะ
ชาลีฟ
ใช่
บ้านเขียวน้องแว่นคนนะเขียวหนึ่งน้องแว่น
แป๊บนึงนะ
แป๊บนึงนะ ชาไทยสอง ชาเขียวสี่
เน็ตมันช้า
ออเดอร์สั่งทางนี้นะครับชาตีทางนี้เลยนะครับรับเป็นเลยครับ รับเป็นชาเขียวหรือชาไทยครับ
อ้าวแล้วทำไมพี่ไม่มาพี่มาหาหนูพี่กลับมาเองได้ยังไง พี่มา
79 บาทนะครับ สแกนจ่ายได้เลยครับ
ถ้าพี่งัดมาขนาดนี้แล้ว
อกมันมี
100 บาทครับ
ตัวมันกระเด็นมาใส่หน้ามันมี
ไปเถอะน้องพี่ไม่ว่าอะไรหรอก
ประสบภัยสุดๆทุกคน
ครับ อ๋อโอเค
พี่อะต้องเดินแบบหนูเดินมาง่ายมากคือพี่อะ ต้อง
สั่งชาเขียวแล้วนะ
54ครับ158 บาทครับ
เลยอันเนี้ยคนจะไม่เยอะ
ครับ
มาชาตีอะแต่ถ้าพี่อะผ่านตั้งแต่เอ็มใช่ปะ ถ้าแบบมาตั้งแต่เอ็มคนจะเยอะมาก
เต้นชาเขียว ครับ
ไม่พี่อย่าเดินผิด หนูเดินไม่มีอุปสรรคเลยคือถ้าใครจะมาได้นะ อยู่ M แต่ว่าอยู่ทะลุมา D ก็คืออยู่ต้องมา
55 ครับ
D ก่อนแล้วมา M ถ้าสมมติว่าอยู่ทะลุ M เลยอ่ะ
56 ครับ
ก็คือมันจะแบบ มันจะไม่เลิศ
ไม่แต่
มันจะเบียด
สแกนทางนี้เลยครับ57ครับ
ไม่เข้าถึงพี่ถ้าพี่อ่ะมาตั้งแต่ D คือถ้าพี่มาตั้งแต่ M ใช่ป่ะคนอ่ะ
57 ครับ
จะแบบเขาเรียกอะไรนะมันเบียดจากทางข้างข้างข้างมาอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เลยแบบ จะไม่
เขียวสอง มีใครสั่งชาไทยไหมครับชาไทยไม่ต้องรอคิวนะ
ทำไมจ๊ะ
ชาติชาไทยไหมครับ
เมื่อกี้เหมือนสตาร์ทมอไซค์เลยอ่ะแบบ
จ๋า
วันสุดท้ายแล้วนะครับ
วันสุดท้ายแล้วนะทุกคน
มาไหมเขาน่ารักมาก
สั่งออเดอร์ทางนี้เลยนะครับชาติ
เป็นมัมหมี่นะเป็นมัมหมี่
ได้ครับเลขรับกี่แก้ว
ดูจากการทำมาร่างกายของลูกแล้วเป็นมัมหมี่เลย ไม่น่าจะเป็นอย่างอื่นได้ เอาละเอาละเอาละ เดินจนจับงานเลยไหมเดี๋ยวเดี๋ยว ไหลตามพวกคนซื้ออะไรไม่ได้เพราะว่าโดนอัดคนไปไม่คือพี่อะต้องเดินว่าพี่จะซื้ออะไรแล้วพี่ก็ไปโซนนั้นก่อน
สักหนึ่งสักหนึ่ง
คืออันนี้จะปักโซนไว้แล้วก็แบบเดินเดินให้ถูกโซนอะ สมมติมาชาติใช่ป่ะถ้าพี่มา M
สั่งออเดอร์ทางนี้เลยนะครับ
แบบ M ยาวเลยอะที่ไม่ใช่ M ของน้องอะมันก็จะไม่ work ใช่ต้องขึ้นไป M 50เลยใช่คือถ้าอยู่มาเสร็จใช่ป่ะอยู่มาโซน D คือ
ถ้าเตือนตกที่ไหน
น้องจะอยู่ใกล้โซน B อยู่ต้องมา D แล้วก็มา M มันจะง่าย
กินก็
มาไหมว่าสุดท้ายแล้ว
สามารถสั่งได้เลยนะครับ ชาเขียวครับ ได้ครับ 58 ครับ
ทุกคนเริ่มเบาบางแล้ว
ได้ครับ58เรียบร้อยครับ
เสื้อขาวน้องบาสนะแล้วก็เสื้อเขียว
เขียวไม่กินหนึ่งครับ 59ครับ ชาไทยเต็มเลยนะ
ไม่โซนนี้ปิดแล้วพี่วันเนี้ยจะมีสิแบบไม่คนไม่เยอะเท่าไหร่
ชาไทยครับชาไทยใครต้องการชาไทยไหมครับชาไทยได้เลยนะ
เตง ชาไทยไหมครับชาไทยไม่ต้องรอคิวเลยครับ
ชาไทยไม่ต้องรอคิวนะได้เลยอ่ะมา
79 บาทคร
ชาไทยไหมคัรับชาไทยไม่ต้องรอคิวนะ
บ 79 บาทครับเตง
ชาไทยครับ
ได้
ชาไทยไหมครับ
คนในไลฟ์อะดื่มรถมาเลยค่ะ
ขอบคุณนะ ที่ทุกคนเห็นผมขายอย่างเงี้ยจริงๆไม่ได้เป็นหนี้นะแต่เจ้าของร้านอาจจะเอาตังค์ไปทำอะไรไม่รู้ จะไปผ่าอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ไงเราก็เลยต้องรีบทำให้เขาหน่อย
วันพฤหัสคนเยอะมาก
ชาไทยฮะได้เลยนะครับผม
ชาไทยไหมครับ
ชาไทยฮะ ชาไทยได้เลยนะไม่ต้องต่อแถว
ชาไทยไม่ต้องรอคิวนะครับ
คือบอกว่าตอนแรกอ่ะเนี่ยจะกลับบ้านแล้วแล้วเสร็จรถมันติดไงก็เลยบอก ก็เลยมาต่อ
พอมีโทรศัพท์อ่ะโทรศัพท์อยู่หลังร้านน่ะ
น่ารักไหม
ชาไทยไหมครับได้เลยนะไม่ต้องต่อแถวนะชาไทยนะ
ชาติไหมคร
ชาไทยไหมคัรับ
บ
เออถ้าพี่จะเลี่ยงอ่ะพี่ต้องเลี่ยงแบบโซนแบบสมมติว่าพี่มาหาน้องใช่ไหมพี่ต้อง
เสร็จแล้วเป็นชาเขียวชาเขียวไม่ชีสใช่ไหมครับ
พอมาแบบเอ็นเสร็จอะพี่ต้องมาหา
ชาติไหมครับ
หรือถ้าจะมา
สแกนได้ครับ
เนี่ยนะ คือคนไม่เบียดเนาะไม่เบียดเท่าไหร่ เพราะเนี่ยอันเนี้ยคือมาหาน้องใช่ไหมก็
79ครับ
อืม ไม่ได้เบียดคนอ่ะคือเราจะออกไปตรงจุดั
เรียบร้อยครับขอบคุณนะคร บ
สั่งใหม่ได้ไหมคะอยากเพิ่มหวาน
อ๋ออยากเพิ่มหวานเพิ่มหวานไม่ได้ ไม่ได้แล้ว ชาติสั่งทางนี้เลยครับเด็ก
ใครจะอุดหนุนน้องก็ รี
อร่อย
อ๋ออันนี้ยัง
คนไหนเอ่ย เตงชาเขียวหนึ่งแล้วก็ชาเขียวหนึ่งใช่ไหมครับหรือว่ามาด้วยกันครับ อ๋อ
ใครฝากพี่ก็ฝากน้อง เดี๋ยวน้องไลฟ์สด
79 บาทครับเดี๋ยวพี่รอสักครู่นะครับชาเขียวนะครับ
ชาไทยไหมฮะชาไทยได้เลยนะชาไทยไม่ต้องรอคิวกันทุกคนชาไทยหน่อยนะครับผมชาไทยไหมฮะ
จ่ายแล้วเจ๊กิน
ชาไทยไม่รอคิวครับผม
ชาไทยไหมครับ
ชัวร์เปล่า
เย่
ชาไทยหนึ่งได้เลยครับ
อุ้ยเลยเหรอ ชาไทยมันต้มไม่ใช่เหรอ
เคยเห็นไลฟ์สด
รอชาเขียวสักครู่นะครับ
คือพี่ไม่ทักมา
2 แก้ว158ครับ
ควรแบบเบี่ยงไปเลยไหมคะพอดีคนที่เขาซื้อด้านหลังเขาจะได้เข้ามารับออเดอร์แบบกับตัวเองค่ะไม่ที่แบบถ่ายด้านข้างร้าน
158ครับขอบคุณครับ
เอาไปไหนวะเพิ่มหวานได้ไหมคะ
พ่อค้าหวานแล้วไม่ต้องเพิ่มแล้วครับ
ยังหวานไม่พอค่ะ
ขอชาเขียวครับ มีใครสั่งชาไทยไหมครับชาไทยไม่ต้องรอคิวเลยนะรับเป็นกี่แก้วครับ
หนึ่งแก้วค่ะ
79 บาทครับ ก็ได้ครับ
ชาติไหมครับ ผมอยากกลับบ้านแล้วชาติไหมครั
กี่โมงแล้วอ่ะ
บ เจ้าของร้านหน้าเลือดมากเลยอ่ะเขาบอกว่าถ้าขายไม่หมดจะไม่ให้กลับบ้าน
เหลือขอชาเขียว
นี่ครับเจ้าของร้านอยู่นี่ ทุกคนดูหน้าเจ้าของร้านไว้นะครับ
ชาติไหมครับสั่งออเดอร์ทางนี้เลยนะครับ
ถ่ายรูปเสร็จแล้วลุกคนละ
เหลือเยอะ
แก้วนึงค่ะ
เจ๊เป็นอะไรนะครับเป็น
ไม่มีวันหมด
ไม่มีวันหมดวันนี้
ไม่มีวันหมดอ่ะ สั่งมาเพียบ
กูคิดว่ากูจะรู้สึกไงเวลาขายชาแล้วรู้สึกว่ามันไม่มีวันหมดอ่ะ
อะไรเรียบร้อยครับ
เขาส่งสู้ตายอยู่แต่ โบกโบกไปก่อน
ชาไทยไหมครับชาไทยได้เลยนะไม่ต้องต่อคิวนะ
เตงตังทอนครับ
ชาไทยได้เลยนะครับสั่งได้เลยนะครับถ้าชาไทย
ชาไทยได้เลยฮะไม่ต้องรอ
ไหนนะไม่มีถุงครับไม่มี
คิวรออะไรอย่างใครเขา
เธอชาเขียว ชาเขียวฝั่งนู้นครับ
ชาไทยได้เลยนะครับ
พี่ใส่แว่นผู้ชายฝั่งนู้นครับชาเขียวครับ
เอาชาเขียว2 แก้วค่ะ
ชาเขียวสองได้ครับ สั่งออเดอร์ชาตีทางนี้ได้นะครับ
กี่แก้ว
ชาไทยเพิ่มอีกสักคนละแก้วไหมฮะ
ชาไทยสั่งตอนนี้ได้เลยนะ
เราจะตื่นไปด้วยกัน คืนนี้เราจะไม่นอน
ชาตีไหมครับ
สามารถสั่งได้เลยนะครับ สั่งได้เลยนะครับ
ชาไทยได้เลยนะ
ได้เลยครับ สามารถสั่งได้เลยนะครับ
ไม่งั้นมันจะกลายเป็นแก้วที่3ของวันของผมนะครับถ้าไม่มีใครซื้อ ผมจะต้องตาค้างแน่ๆเลยคืนนี้ กูว่าได้แก้วที่3กูละ
ไม่มีกินเองแล้วนะครับ
กินเลยกินเลยกินเลย
พอแล้ว
ชาติไหมครับ รับไปดีครับ เป็น ชาไทยสองครับ
ชาไทยสองมาเสิร์ฟแล้วฮะ
เป็น
ชาไทยได้แล้วนะครับ
น้อง ถามเขาว่าจะเซลกับพี่กบบ้างไหมก็ได้นะ
ได้
จะเซลฟี่กับพี่กบไหม แต่ต้องกดเองนะเซลไหมถ้าเซลเดินมาข้างหน้าเลยลูก
ไม่เอาหลอด
ได้เซลได้จ้ะพี่กบน้องจะเซลฟี่
ไม่เอาหลอด
เซลเดี๋ยวเข้ามาตรงนี้เลยค่ะ
หลอดอ่ะ
น้องเสื้อดำก่อนเซลเองลูก
158 บาทครับ
ทำรอบหน่อยครับ
เซลได้นะ
ตอนนี้ไม่มีคิวให้เขายื่นเลยให้เขายื่นเองเลย
กบยื่นเองเลย
ไหนฮะ
เซลเองเลยนะลูก
ชาอะไรฮะ
พี่เรียกให้
ชาอะไรฮะ
อ่ะเข้ามาเลยจ้ะเข้ามาเลย ขอบคุณครับเข้ามาเลยครับ เซลเองโลกอ่ะ
ใครสั่งชาไทยยื่นกับพี่กกได้เลยนะ
ขอบคุณครับ
ชาไทยไหมฮะชาไทยได้เลยนะครับผม
ได้เลยนะครับ
กี่แก้วฮะ หนึ่งแก้ว
เตะเข้ามาเลยเตะเข้ามา
โลกเข้ามารับเลยเซลเองเลยนะโลก เซลเองเลย
งั้นปล่อยคิวเลยนะ มีใครสั่งชาเขียวไหมคะเดี๋ยวรับกับพี่เขาเลยครับ
รับกับพี่เลยนะเซลเองเลยนะโลกเซลได้เซลได้
ใครสั่งมารับกับมือเองเลยนะ
มารับกับมือเลยนะ ขอบคุณครับ
79 บาทครับ ใครสั่งชาตีมารับเองกับมือเลยนะครับ
ชาไทยฮะชาไทย
เอาเลยลูก เอาอะไรชาเขียว ชาเขียว เข้าชาเขียวเข้ามาเลยลูก
ชาเขียวไปฝั่งนู้นเลยนะ
ชาเขียวเข้ามาเลย
มาอุ่นหนุนชาตีหน่อยนะ
เอาใครเต้เซลกับน้องหน่อย เร็วเลยลูก
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
สแกนหรือยัง
สแกน เท่าไหร่อ่ะสอง
แก้ว158ครับ
ได้ครับ
แต่ตัวเองสั่งอะไรตัวเองหยิบไปแก้วเดียวเอง
เช้า โอนแล้วนะ โอนแล้วนะคะ
ครับ
อันนี้ไหนไหม
เจ้าของร้านทำไม
ชาตีไหมครับวันสุดท้ายแล้วนะ
ได้วันนี้กินชาเขียวชาไทยดี
ชาไทยชาไทย
ชาไทยใช่ชาไทย
เหรอได้
ไม่ต้องเลือก
ไม่มีสิทธิ์เลือก
เชื่อดีวะ
อันดาทำอะไรกับเรา
วัน
เจ้าของร้านโหดมากเลยมายืนอยู่หลังเลยอะ
ใหญ่ไม่มนใจร้าย ชาติไหมครับใครสั่งมารับเองกับมือเลยนะ
ไม่หนีไปนอนนะ เอาไว้
สั่งได้เลยครับ ตัวเองมาด้านหน้าได้ไหมเดี๋ยวให้เขาส่งเองกับมือเลย ตัวเองมาด้านหน้าเลย
หัวลง
วันนี้เข้ายิมไหม
เข้าไปแล้วครับ
เดี๋ยว
ใช่เข้าก่อน ก็เลย
ง่วง
นิดหน่อย
เดี๋ยวตัวเองรับ
เข้าใจเข้าใจ
พลังหมดพลังหมด
ยังไม่หมดหรอก
ใช่นะครับ
เอเนจีเขาเยอะ
มีปะล่ะ
เจ๊จะถ่ายรูปไหมล่ะ จะถ่ายรูปไหม โอเคโอเคโอเค สั่งได้เลยนะ ครับ
สแกนให้พี่บอลหน่อย สู้ๆกบสู้ๆใกล้แล้ว มีท่าทีว่าจะหมดหรือยัง เท่าไหร่นะ79ใกล้หรือยัง ถามไม่ออก
ชาติไหมครับ
วันนี้ใกล้หมดหรือยัง
เดี๋ยวตัวเองเข้ามารับข้างหน้าได้เลยครับ
วันนี้ใกล้หมดหรือยัง
มารับข้างหน้ากับพี่เขาได้เลย
ใกล้หมดหรือยัง
โอ้โหเหลือไม่จำกัดอ่ะ
โอ้โหโอเคถ้างั้นก็สู้
พ่อค้าคนนี้ใส่เยอะมาก
ทำงานวันนี้
ใส่เยอะมาก
เคยเจอป่ะ
ไม่ดีหรอ
ดี ดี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  บอกร้องเพลง9 นาฬิกาให้ฟัง9 นาฬิกา9 นาฬิกา
79ครับตัวเองรับไปเลยนะครับ ชาไทย
คุยมองหน้ากูได้กูไม่ได้ถ่ายด้วย
สาววายเหรอ
เปล่า
ตำรวจตรวจจับนะครับอย่านะครับสาววาย
ก่อนจะหมด
ไปสั่งเลยสั่งอะไรครับ
สั่งแล้ว สั่งชาเขียว
มีใครสั่งชาติไหมครับทางนี้เลยนะครับ รับเป็นอะไรดีครับ
ยิ้มเฉ่ง
สั่งอะไรนะครับ
เจ๊ถ่ายรูปไหมเจ๊ถ่ายรูปไหมเข้ามาข้างหน้าได้เลยนะ
ชาเขียว
ผมดูเหมือนคนเหนื่อยเหรอ ผมดูเหนื่อยเหรอ
เขาไม่ใส่ชาชีส
คนดูออกใช่ไหมแต่เจ้าของร้านดูไม่ออก เออ
เอาชาเขียวเปล่าแก้วหนึ่งครับ เดี๋ยวขอรับเองรับครับพี่เขาเลยมา
อะไรนะครับ
ชาเขียวเปล่าครับ
เปล่า ไม่มีชีส
ใช่ เดินไปแล้วกับคนเสื้อไหลไปเอง โอ้ยังให้สีอะไรสี เสื้อเขียวเหรอ
เออ
คนไหน พี่กบครับ
ขอบคุณครับ
79ครับ
ได้เดินทางปลอดภัยนะ ครับ เข้ามาสั่งได้เลยนะครับ
สามารถสั่งได้เลยนะ เฟนรับเป็นอะไรนะครับ
ชาไทย
ขอชาไทยแก้วหนึ่งครับ
ชาไทยได้แล้วครับ
เจ๊เข้ามารับเองเลย
ครับ
สั่งกับผมได้ไหม ครับ
มันมีคนขอได้ไหมล่ะ
ตรงนี้มัน
คุณที่อะไรฮะอยากให้เขาเล่นเข้าอุ่นให้เหรอหรือไง ดูออกนะนี่ดูออกนะ
คนไหนคนเสื้อเขียว พี่โกครับถ่ายรูปกับ FC หน่อยครับ
ควรขายไข่ให้หน่อยค่ะ
ขอถ่ายให้หน่อยโอเค
เข้ามาได้เลยนะคะ
สวยนะคะ
ถ่ายคลิปเหรอ
ใครที่ซื้อแล้วเข้ามาเซลฟี่ได้ได้นะคะ หน้าร้าน
ขออนุญาตขอ
ใคร
พี่โกครับ ครับ ไหวปะเนี่ย
เนี่ยเชื่อป่ะเมื่อกี้หลับตาใช่ป่ะ ถ้าเตียงอยู่ข้างหลังนี่หลับแล้วนะ
เตรียมหลับแล้วใช่ไหม
คือมาขนาดนั้นเลยอ่ะ ถ้าจบงานนี้นะครับช่วยไปฟ้องกรมแรงงานให้ผมทีว่าเจ้าของร้านใช้งานโหดมาก
โอเคได้ไหมคะ
อุ้ย
ขอจุ๊บไก่ได้ไหมคะ จุ๊บไก่จุ๊บไก่ได้ไหมคะ
ยังไงนะ จุ๊บไก่สกัด
สุดท้ายแล้วนะครับ
จุ๊บไก่ คิวต่อไปอะไรครับ
มัมมี่มัมมี่เรียกลูกค้า เรียกพี่สาวหน่อยได้ไหมคะ
สาวครับ
เกรงใจน้องเขา
พี่โกขอหัวใจหน่อย
ขอสองคนขอคนละพร้อมกันได้ไหมคะจะได้พร้อมกับน้องโอเค
หัวใจคู่ค่ะขอหัวใจคู่
หันให้พี่หน่อย
กล้องนี้ด้วยค่ะกล้องนี้ด้วยค่ะ
อ่ะ ซีรีส์วายท่านหนึ่ง
รับเลยครับชาติสั่งผมได้เลยครับชาติสั่งได้เลยครับ
สาววายทำอะไรคนไทยฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไม่อยู่ก็ได้แต่ถ้าขึ้นรถแล้ว ดึงไปไหม
ฉันก็อยากกลับมา
5 ทุ่มจ้ะ
อันนี้อยู่ไหน
5 ทุ่มจ้ะ
สั่งได้เลยนะครับ
แป๊บนึงบอกก่อน
สุดท้ายแล้วนะครับ
แต่นี่เลทได้5 ทุ่มถึง 15
เอามาขอแรงๆหน่อย
ก็เดี๋ยวส่ง
ลาดพร้าวเท่าไหร่คะ
101
101
อาจจะแว้นกลับ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
เพราะของเราคือขับรถมา คือตอนแรกอะเราจะกลับแล้วรถ
โกกลับแล้วนะ กลับแล้วนะ
บายบายครับ
ชาติไหมครับสั่ง
กะว่าจะอยู่จนจบ
น่าจะยังอีกยาวนานฮะ ร้านอีกนาน
แต่เมื่อวานอยู่จบวันเดียว
ฝากนอนเผื่อกกด้วยนะ ทุกคนฮะหลังจากนี้ฮะฝากนอนเผื่อกกด้วยนะครับคิดว่าคงไม่ได้นอนเพราะเจ้าของร้านไม่ยอมให้กลับ แฮชแท็กแบนเจ้าของร้านชาติ
สั่งได้เลยนะครับ
กลับแล้วนะเต้
ครับบ๊ายบาย
เราไว้เจอกันอีเวนต์หน้า
ครับ
โอเค ไปแล้วนะ บาส
สั่งได้เลยนะครับ
น้องบาสกลับแล้วนะ
อ๋อ
ไปแล้วนะโก อีกรอบนึง ขอบคุณครับ
ข้างบนข้างบน
ไหมคะ